จะลำบากมากเลยนะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์ลำบากในรถยนต์จะขนาดไหนนะ
โอ้ก็ดูนะครับโอ้ดูจากต้นไม้นะครับดูนะมันอยู่ข้างบนมันลงมาถึงนี่เลยนะครับทุกคนโอ้ทุ่มไม่ธรรมดานะครับโอ้ฝนตกนี่คนแรงมากเลยนะครับทุกคน ดูจากมาอันนี้นะครับทุกคน โอเคครับ
จุดที่สามก็จะประมาณนี้นะครับ คือเบ็ดลำบากมากนะครับโอ้ข้างหน้าก็ ทุกคนก็วันนี้ตอนนี้นะครับมาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL นะครับนั่นแหละนะครับทุกคนก็วันนี้ช่วงวันนี้ก็ฝนตกเมื่อวานก็ฝนตกนะครับก็เราจะมารีวิวถนนจะมาดูถนนว่า ว่าความเสียหาย มาเสียหายมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์หรือจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับทุกคนว่าจะมีดินถล่มไหมหรือ หรือดูว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ดินจะมีดินถล่มไหมนะครับว่าความเสียหายของถนน จะเยอะขนาดไหนครับ ดูครับทุกคนโอ้โห เนี่ย จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหทุกคน ดูครับอือหือ เนี่ย ทุกคนก็จุดแรกของหลังบ้านบ้านกวยโน่นนะครับดูครับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเรา ดูนะครับว่ามันจะมีไหมนะครับ ดูครับ ก็โอ้โห ใครอะคนนี้ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันจะมีไหมนะครับก็ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะครับเมื่อวานฝนตกหนักนะครับ ทำให้อะไรหลายๆอย่างมาเสียหายอย่างไปอย่างมากนะครับ ซึ่งนะจะมีดินถล่มในสวนหรือไร่ข้าวโพดของชาวบ้านอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีน้ำท่วมขึ้นในนานะครับนั่นเลยนะครับขนาดถนนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดู จุดอื่นนะครับสถานที่ ที่เราอยากไปไม่ถึงเราจะไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับทุกคน โอ้จุดที่สองนะครับดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โห คือแบบ จะมีความเสียหายหรือท้ายถนนเสียหายไปอย่างมากนะครับช่วงฤดูฝนนั่นแหละนะครับทุกคน ดูครับโอ้โห ถนนก็จะประมาณนี้นะครับ ถนนมอเตอร์ไซค์ก็จะลำบากอยู่เลยนะครับ ถ้ารถยนต์เนี่ยจะขนาดไหนนะครับ ดูนะฮะทุกคนดูครับโอ้โหทางก็จะประมาณนี้นะครับคือแบบสุดจัดนะครับทำบนดอยนะครับ ไม่อยากจะพูดครับทุกคนอื
ดูดูจากรอยสักรอยสักนั่นด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่สามต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงหรือ จะหนักกว่านี้ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับทุกคน let's go มาเริ่มจุดที่ทีสเวนคีนะครับเราก็มาเริ่มจุดที่ทีสเวนคีเราจะกลับไปที่ตาเกวนโนนะครับว่า
ก็เรา
เส้นทางจะเป็นยังไงหรือถนนจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับจุดแรกที่เราอยู่ที่สวยคีจะกลับบ้านตะเกวนโนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเราจะมาดูกันเลยนะครับ ผมก็ ฝนตกทางก็จะประมาณนี้นะครับ ดูครับ ขนาดมอเตอร์ไซค์ไปก็จะลำบากอยู่เลยนะครับ ดูครับ นี่คือจุดแรกที่อยู่ที่สวยคิง จะกลับไปตะเกวนโนนะครับไปเริ่มจุดที่สองกันต่อเลยนะครับทุกคนคือแบบนี้คือจุดแรกนะครับจุดแรกนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะกลับไปเริ่มจุดที่สองกันต่อเลย
แร่ แร่ตอนจูบป่านะดู
แล้วก็ก่อนจะถือบ้านตะเกวนโนว่าเรา อาจจะมีทางเสียหายหรือถนนเสียหายหรือดินถล่มแบบนี้จะมีกี่จุดนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปดูการต่อเลยนะครับ
โมก็ดูนะครับโอ้ดูจากต้นไม้นะครับดูนะมันอยู่ข้างบนมันลงมาถึงนี่เลยนะครับทุกคนโอ้ทุ่มไม่ธรรมดานะครับโอ้ฝนตกนี่คนแรงมากเลยนะครับทุกคน ดูจากมาอันนี้นะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเดินทางแบบนี้นะครับเราเราเราจะไปดูกันนะครับว่ามาไกลไหมนะครับโอ้ ดีทะโลเยอะไหมนะครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปเรื่องจุดที่สองกันเลยนะครับจุดที่สองได้ว่าทันจะกลับไปบ้านตะโขนโน่นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับทุกคนจุดที่สอง โอ้โห มอไซค์น่าจะลำบากมากเลยนะครับ ถ้ามอไซค์ลำบากในรถยนต์จะขนาดไหนนะครับดูครับ ดูครับขนาดเดินเท้าเปล่าก็ยังลำบากอยู่เลยนะครับดูครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับช่วงฤดูฝนนะครับโอ้โห
ในยุคที่งูเด็กอยู่เจ้าเลย
คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเมืองถ้าฝน ไม่ตกแล้วนะคนจะรู้ตัวนะครับว่าจะทำยังไงหรือ จะขึ้นมาไหมนะครับเพราะว่าชาวบ้านในบนดอยตอนนี้คือแบบลำบากมากนะครับแล้วว่าจะไปไม่ต้าหรือจะไปไหนก็ลำบากอยู่เลยนะครับดูว่าทำก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โห เดี๋ยวนี่คือโจจุดที่สองระหว่างที่เราอยู่ปาฏิสกีจะกลับมานะครับ แค่เรือจ่าเล่นๆน้อยๆอยู่นะครับทุกคนถ้าขึ้นไปขับโบหรือ ขึ้นไปขับบนสูง มาจากขนาดไหนนะครับนี่ก็คือเรือจากแค่ทิสเวคีนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปดูจุดที่สามกันต่อเลยนะครับ เราจะเดินแบบเดินแบบชิวๆนะครับเดินดู ความเสียหายระหว่างทางนะครับว่าจะเป็นยังไงหรือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราไม่เอามอเตอร์ไซค์หรือเอาอะไรมานะครับคือเบนถ้าเอามานี่มันลำบากมันลำบากมากนะครับสุดตัวเบนนี่ขนาดเราเดินเท้าเรามันก็ยังลำบากอยู่เลยนะครับดู เดี๋ยวเราจะกลับไปดูข้างหน้าจุดที่สองแล้วนะครับเราจะกลับไปเริ่มจุดที่สามกันเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับโอ้โห ดูครับ มอเตอร์ไซค์นี่ไปยังไงมายังไงแล้ว ดูครับโอ้โห ดูครับจุดที่สามก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่
ลำบากไหมนะครับ
ลำบากมากเลยนะครับทุกคนโอ้ ถ้าขนาดเดินเท้ายังเดินไม่ได้เลยนะครับทุกคนดูครับ
ดูว่าเนี่ยทุกคนดูดู
ดูนะครับโอ้นี่ครับ
จุดที่สามก็จะประมาณนี้นะครับ คือเบ็ดลำบากมากนะครับโอ้ข้างหน้าก็ ต้นไม้โรยนะครับ ดูดูทุกคนดูครับโอ้โห เดี๋ยวกลับไปเริ่มจุดที่สามจุดจุดที่สี่จุดที่ห้ากันต่อเลยนะครับ ว่าจะลำบากมากกว่านี้หรือ จะไม่มี ดีอะไรต่างๆลอยลงมาอีกหรือว่าเป็นยังไงเราจะออกกลับไปชมพร้อมๆกันนะครับตรงจุดที่สี่กันเลยนะครับดูครับจุดที่สามมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้รถยนต์ก็ไปไม่ได้เราจะประมาณนี้นะครับ ที่เรายังกลับไป ยังไม่ครึ่งทางกลับบ้านยังไม่ครึ่งทางเลยนะครับอยู่ที่สกีกลับจากกวยเนอร์นะครับยังไม่ครึ่งทางเลยนะครับคือเบน ทำเสียหายหลายจุดแล้วนะครับหลายที่แล้วนะครับโอ้ ข้างหน้านี่น่าจะมีอีกมากมายนะครับทางที่ไม่ดีทางที่มาเสียหายนะเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันเลยนะครับ เอโซเก นั่นแหละนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะตอนนี้นะครับเราจะกลับไปดูทางที่ ไม่ดินที่ทางที่เสียหายนะครับ เอการต่อเลยครับกลับไปดูการต่อเลยนะครับ คือแบบ
It's okay.
เมื่อกี้เราก็มาดูหลายจุดแล้วแล้วหลายที่แล้วนะครับ
It's okay.
ก็ตอนนี้เราจะกลับไปดูการต่อเลยนะครับว่าจะมีอีกกี่จุดกี่ที่นะครับที่มันหนักนะว่าจะเป็นยังไงหรืออะไร เราก็จะกลับไปชมเพราะๆกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ It's okay, it's okay. จุดนี้ก็ไม่ดีนะครับ ก็ลำบากอยู่นะครับจุดนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดูครับโอ้โหดูดู
ประมาณนี้นะครับ ดูโอ้โหประมาณนี้ครับ
ดูครับ
แต่ละคนว่า
แต่ละคนแต่ละคนดูครับโอ้โห
เวลาจีเด็กแต่ละคน
ถ้า ถ้าฝนไม่ตกแล้วนะครับทุกคน
รถไม่สามารถสัญจรได้นะครับแต่มนุษย์สามมนุษย์ตัดดาวสัญจรได้
นี่นะครับ ถ้าฝนตกแล้วผู้บริหารโคจะนุ่นตัวนะครับต้องทำยังไงนะครับทุกคนกับถนนบนดอยนะครับ
กระบอกกระบอกกระบอก กระบอกกระบอก
เดี๋ยวเราจะกลับไปดูจุด จุดต่อไปนะครับที่เราเริ่มจากที่สวยคิงกลับมาเนี่ยอาจจะมีทางเสียหายหลายจุดนะครับก็เราจะกลับไปดูข้างหน้านะครับว่าจะมีกี่จุดนะครับที่ทางไม่ดีทางเสียหายนะครับทุกคนตอนนี้กลับมา ใกล้จะถึง ตะกวนโน้นแล้วนะครับ นั่นเลยนะครับทุกคน ดูทางนะครับโอ้ทางแต่ละจุดแต่ละที่นี่คือแบบเรา โคตรสุขจัดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู ขั้นหน้าเราตอนนี้นะครับ ว่าทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะดีหรือไม่ดีนะครับ
หมด
หน้าเราสับพังก็จะประมาณนี้นะครับ ดูครับ เบนนี้เลย ขั้นหน้าก็ เบนนี้นะครับดูว่าโอ้โห
这个家里了。
จวนคือแบบ
เยอะเลย
ชีวิตคนดอยเนี่ย
啊，那把大哥也结巴了。
ลำบากขนาดไหนนะครับทุกคนคิดเอาเองนะครับคือแบบเราอยู่บนดอยทางก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใจคนไหนใจบุญหรือคนไหนที่ชอบทำบุญก็ ฝนอยู่แล้ว
啊！
ใกล้จะถึงช่วงฤดูร้อนแล้ว
啊，爷爷来了吧？爷。
ก็ จะมาท้าให้ถนนให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างหน้าต่อนะครับ ดูดูดู ดูครับ มอไซค์นะครับแค่มอไซค์ก็ยังลำบากอยู่เลยนะครับ ถ้าเอารถยนต์มาเนี่ยจะลำบากขนาดไหนนะครับ ดู
ครับ
ยอดดีครับทุกคน ดูครับ เป็นนี้เลยเหรอเนี่ย
ธรรมดา
นั่นทุกคนก็วันนี้เรามารีวิวทางบนดอยนะครับระหว่างฝนตกนาน หลายวันที่ผ่านมานะครับ ก็เรารีวิว ทางนะครับว่าจะมีทางเสียหายหลายๆ จุดนะครับหลายๆที่นะมีทางเสียหายนะครับก็ระหว่างที่สวยคือกับตะเกวนโนนะครับอาจจะมีหลายจุดหลายที่นะครับที่มาเสียหายอย่างเป็นอย่างมากนะครับที่หรือว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ที่เข้าออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกหนัก ฝนตกมากเกินไปนะครับทุกคนคือแบบฝนตก ฝนตก แบบ อะไรต่างๆฝนตกแบบนี้อะไรทำให้อะไรเสียหายต่างๆนะครับอะไรต่างๆมาเสียหายเป็นอย่างมากนะครับคือแบบเราไม่อยาก จะพูดครับทุกคนคือเป็น ให้บรรยากาศ บรรยายนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนที่สำคัญนะครับ ทุกคนหรือคนไหนถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าทุกคนหรือคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ อี พี หน้านั่นแหละนะครับ ดอยแม่สูงนะครับสุดยอดนะครับ แล้วก็ let's go.